ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องนะครับเกี่ยวเนื่องทุกองค์กร นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าเกี่ยวเนื่องทุกองค์กรเพราะฉะนั้น ผมอยากจะให้ ทางตำรวจเนี่ยครับทางเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ช่วยจัดการพวกนี้โดยเด็ดขาด อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆไม่ใช่วันดีคืนดีนะครับไปยืนอยู่ที่สามแยกสี่แยก ไปจัดงานกัน ปฏิรูปสถาบันอยู่ตลอดผมไม่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เขาปล่อยอยู่ยังไงเจ้าหน้าที่เขาทำอย่างไรกันต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองครับ จะทำอย่างไรต่อพวกนี้ ผมว่าปีนี้ สิ้นปีแล้วนะครับ ควรที่จะให้ของขวัญปีใหม่กับประชาชนอย่างพวกเรามั่งนะครับทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองควรจะให้ ของขวัญปีใหม่กับพวกเราจัดการกับพวกสามนิ้วเนี่ยครับให้มันเสร็จเบ็ดขาดไปสักทีไม่ใช่วันดีคืนดีครับไปอยู่ตรงไหนก็ได้ไปปฏิรูปสถาบันเลิกมาตรา112ตรงไหนก็ได้ครับผมคิดว่าต่อไปน่าจะไม่มีแล้วนะครับ ถ้ามีอีกนะครับศบสและกลุ่มภาคีต่างๆออกมาตอบโต้ทุกรูปแบบครับ ครับท่านครับ
คือผมก็เคยเป็นผู้ปฏิบัติมาในระดับสถานีนะครับ ก็คือในเรื่องของที่ทางพี่เนี่ยมาร้องเนี่ยก็คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลรวมทั้งหน่วยปฏิบัติต่างๆไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกครับทุกเคสทุกเรื่องเนี่ยมีการดำเนินการทั้งมวลทั้งสิ้นนะครับของเดือนตุลาเนี่ยก็อย่างที่เราทราบข่าวนะครับก็มีผู้บัญชา ที่ต้อง รับผลไปฝึกไปอะไรต่างๆนะครับ รวมทั้งในเคสที่การผ่านจุดคัดกรองเข้ามานะครับเข้ามาต่างๆที่มีสติ๊กเกอร์เนี่ยก็คือมีระบบการคัดกรองการตรวจสอบประวัติต่างๆนะครับเมื่อตรวจสอบพบแล้วมีการพิจารณาแล้วใน ฐานความผิดต่างๆเนี่ย ในฐานที่พบตรวจพบเนี่ยอาจจะไม่ได้ เกี่ยวข้องหรือเป็นภัยคุกคามณเวลานั้น นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พิจารณาเข้าไป แต่เมื่อพิจารณาเข้าไปแล้วมีการติดสติ๊กเกอร์หรืออะไรต่างๆที่บอกว่ามี โทษในเรื่องคดีใช่ไหมฮะ
ครับนี่สติ๊กเกอร์สัญลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ของโทษคดีครับนี่ผมว่าผมเอาผมเป็นบรรทัดฐานเลยนะครับท่าน
มี อ่า คือ ใช่ฮะทำไม อย่างพี่ก็พิจารณาว่าเขาก็พิจารณาว่าเอ๊ะเคยมาแล้วหลายครั้งเขาก็ปล่อยเข้าไปลักษณะเนี้ยอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องข้อมูลใหม่ที่ว่าอยู่ๆเนี่ยเขา
ครับ
วิ่งเข้าไปเขาก็จะต้องขึ้น ถูกเข้าบัญชีเป็นผู้ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบ นะครับส่วนในการจะดำเนินคดีหรืออะไรต่างๆที่ตามที่พี่ประสงค์เนี่ยก็หน่วยที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คงจะมีการตรวจสอบและรายงานผลให้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะขอว่าเดี๋ยวทำเป็นเอกสารอันนี้หนึ่ง วัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะฮะติดตามเรื่องเดิมเรื่องใดบ้าง นะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องใหม่เนี่ยต้องการ เรื่องอะไรนะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็จะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็รายงานผลให้ทราบจะได้ครบถ้วนตามประเด็น
ครับ
ต่างๆนะครับ